ณตอนนี้
41 บาทเธอ41 บาท
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเธอรวยมากเลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ฉันได้กำไรเก้าแสนแล้วว่าเธอ
อู้ห
ฉันแบบ
ู
เธอฉันลงทุน200,000นะฉันได้กำไรแบบเจ็ดเจ็ดเก้าแสนแล้วว่าเธอ
ค่ะ
ฉันแบบ ฉัน so happy มากฉันแบบ ฉันตื้นตันน้ำตาฉันจะไหลอะ
อื
โอ
มอื้มอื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 ม อืมค่ะค่ะเอาให้สุดเออ
ใช่แบบ
อืม
คือแบบว่าหุ้นตอนเนี้ยคือมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วอะคือก็คือบอกว่าบรรดาแบบว่าสายกูรูหุ้นอะเขาแบบเขายกหุ้นของเออมิสแกรนด์อะเป็นหุ้นนางฟ้าคือเข้าใจปะเป็นหุ้นที่แบบว่า คือกลตคือเขาจับตามองมาที่แบบว่าหุ้นมิสแกรนด์ตัวเดียวอะเธอ
อืม
แล้วแบบแล้วแบบฉันอยากจะถามว่าเราคนลงทุนอะเขาไม่ไปแบบว่าสนใจแบบจะไปลงทุนหุ้นตัวอื่นมั่งเลยหรออะไรประมาณนั้นน่ะคือเข้าใจไหมแบบปริมาณในการซื้ออะก็คือแบบ เข้าเข้าเข้าแบบเข้าเข้ามาทางแบบมิสแกรนด์อย่างเดียวเลยเธอคือเข้าใจไหม
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจเพราะว่าก็เห็นในเฟซแล้วก็เพจลงทุนแมนก็โพสต์อยู่ก็ดีใจด้วยที่สุดเลยค่ะอืม
ใช
อืม่
คือแบบ คือมันแบบ Amazing มากเลยอะเธอ แล้วแบบแล้วแบบนางก็แบบว่าไปปาดเอาชนะแบบว่าหุ้นตัวใหญ่ๆอะเธอที่แบบที่แบบว่าบางหุ้นอะเขาแบบติดลบอะแต่ว่าหุ้นบอลคือแบบเขียวตลอดเขียวตั้งแต่วันแรกจนถึงณปัจจุบันอะเธอเธอว่าเธอว่ามัน
อืม
Amazing ไหมล่ะ
Amazing มากๆเลยค่ะยิ่งกว่า Amazing Thailand อีกคือตอนนี้ number one แล้วมันที่สุดแล้วค่ะ
ใช่
อืมซึ่งเรื่องนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมเรารู้ตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมพอเรารู้อะไรแล้วเนี่ย่ยิ่งเรามาตอกย้ำอะไรเดิมๆอย่างเงี้ยมันจะก็น่าเบื่อไงคือเรารู้แล้วเข้าใจไหมเธอ
คือแบบฉันงง ใช อ๋อแต่ว่าเมื่อวานเป็น35 บาทไงเมื่อวันก่อนสามสิบห้าพอพอวันนี้
ก็ก็ใช่มันก็เป็นเรื่องเดิมแต่มันขึ้นมา 41ไงใช่ไหมใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเรารู้แล้วเมื่อเช้านี้เรารู้แล้วเรื่องเอ้ยต้นบ่ายเราคือเรารู้แล้วแล้วพอเรามารู้อะไรซ้ำๆเนี่ยมันก็ไม่ว้าวแล้วเพราะเรารู้ไปแล้วเข้าใจไหมเธอ
สี่สิบเอ็ด อ๋อ อ๋อ ใช่เอออาร์ตี้แล้วว่าตอนบ่ายมาฉันปวดหัวมากเลยอะเธอตอนเช้าฉันดีใจใช่ปะพอตอนบ่ายมาปุ๊บฉันปวดหัวฉันแบบ
อืม
น้ำตาฉันน่ะมันไหลลงมาเลยเธออะไรรู้ไหม
ปวดหัวเพราะว่าอะไรคะ
คือ คือมันเป็นความเสียใจอะเธอคือใจปะคือแบบวันนี้ฉันร้องไห้มาทั้งวันเลยอะ
ร้องไห้ทำไมร้องไห้เรื่องหุ้นเหรอ
เออ ไม่ใช่เรื่องหุ้นเป็นอย่างอื่นอะเธอแค่แบบฉันผิดหวังมากแบบ ฉันแบบฉันรอวันนี้มานานแล้วว่าเธอ
ผิด
แต่แบบมันผิดหวังอะ
เรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะอะปูมาปูมาอย่างนี้เข้าเรื่องดีๆเลยค่ะเรื่องอะไรคะเร็วๆค่ะ
คือเข้าใจปะ เรื่องวันเนี้ยในสภาเขาแบบว่าเขาแบบมีการไอ้นี่ปัดตก LGBTQ ในการแบบว่าเสนอชื่อให้แบบว่าเปลี่ยนแบบว่าคำสรรพนามจากคำว่านายอาจจะแบบเป็นคำนางสาวได้หรือคุณได้เธอแล้วแบบ แล้วแบบว่าพรรคร่วมรัฐบาลอ่ะคือเขาแบบปัดตกกับเธอเขาแบบโหวตคว่ำอ่ะแล้วคิดดูสิฉันในฐานะคนที่เสียภาษีอะเธอจะไม่ให้ฉันเสียใจเหรอ ฉันแบบฉันคาดหวังมากเลยนะว่ากับการที่ฉันอะจะได้ใช้นางสาวเพราะว่ามันทำให้ฉันไปต่อยอดไปประกวดนางงามได้อะเธอคือเข้าใจปะคือแบบโครงการฉันก็มีแล้ว โอ้คือเข้าใจไหมอาตี
ค่ะค่ะค่ะเข้าใจค่ะคือยังไงนะคือเขา
เออ
ปัดตก
คือเขาแบบคือแบบว่าเขาโหวตคว่ำอะเธอ แล้วแบบไม่ให้โอกาสอ่ะแล้วแบบบางคนอ่ะที่เขาเป็นสาวๆที่เขาเป็นอิสลามอ่ะเขาก็เอาเรื่องกฎหมายของศาสนาของอิสลามอ่ะเข้ามาแบบว่าพูดด้วยอ่ะเธอซึ่งมันไม่ใช่ปาร์ตี้เธอว่าไหมในเมื่อแบบว่า
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะมึงช่วยแบบเว้นวรรคให้กูหายใจก่อนนะหายใจให้กูพูดบ้างนะมติสภาไอ้เหี้ยก่อนมติสภาปัดตกร่างพรบการรับรองเพศคำนำหน้าคำนำหน้านามรับรองเพศคำนำหน้านาม21กุมภา
คือใช่ คือว่า ใช่
จำนวนผู้ลงมติ400คนเห็นด้วย152ไม่เห็นด้วย256เพราะว่าอะไรอะคะงดออกเสียง1มติสภาปัดตกร่างพรบการรับรองเพศคำนำหน้านาม
คือแบบ
โอ้
ใช่คือแบบ คือฉันรู้สึกผิดหวังมากฉันแบบฉันรอวันนี้มานานแล้วอะคือเข้าใจปะ อีก2-3 ปีอะฉันจะไปประกวดแบบนางงามได้เลยอะเธอเพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันแบบในทำหน้าแบบเป็นนางสาวมาเธอเธอว่าไหม